จะตบปากเลย
เจ๊ดูนะ กระเป๋าตังค์ละเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าด่า
มึงก็อย่าพูด
ถ้าด่าจะไม่ได้จังคืนจำไว้จำกระโดดขึ้นมาด้วย
โอ้ ย เดี๋ยวพี่โนดจะเก็บชีวิตจริง ศักนินรัตดาวาสนาดานในมโนด พระสงฆ์ทำพิธีให้แล้วบอกให้เรารู้เลย
ฝาก เอฟ ซี แชร์นะครับถ้าใครอยากผอมนะฮะผมแนะนำครับอันนี้เรามีนวัตกรรมยาลดน้ำหนักตัวใหม่ครับถ้าใครอยากผอม คุณจะได้ข่าวดีต่อจากนี้ไป ฟังนะฮะถ้าใครอยากผอมแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ จากหมอปลา ซึ่งเพิ่งคิดค้นได้วันนี้เอง ย้ำฮะ ถ้าใครอยากผอมแนะนำให้เอาคุณรัตนาหอเลสับแล้วจะสับแล้วแน่ว่าอ้าวสับแล้วโอ้โห
ชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
มา
พี่โนดจะมาแล้วนี่พระสงฆ์บอกกับเรา ศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนด
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะตำรวจก็จะมาแอบยิงกันเนี่ย
นั่งดีๆถอยออก
เจ๊เอากระเป๋าตังค์มา
เดี๋ยวได้เดี๋ยวให้ทำทำให้เรียบร้อยก่อน
พูดอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจก็มานั่นเลยเนี่ยถือปืนกันมาเลยเพื่อนพี่โนด
ใครอยากผอม แนะนำนะครับเอาป้ารัตนาไปอยู่ด้วยหนึ่งเดือนพร้อมทันทีเพราะป้าแกจะแย่งเรากินทุกอย่าง
เดี๋ย
พอคุณไม่มีอะไรกินคุณก็จะผอมนี่คือนวัตกรรมในการลดน้ำหนักที่ผมเพิ่งคิดค้นได้มาวันนี้
ว
แฟนผมเนี่ย ขับมาจากเกาหลี อ้วนใช่ไหม รัตนาอยู่สามวันตอนนี้แฟนผมผอมมากเลย ไม่ได้กินเลยไม่ทันกินรัตนากินหมดเลยไม่ต้องมาสายหัว
แต่งเรื่องค่ะ บ้านเรานะเจ๊จุกเจ๊วาสนา ดานายมาโนด เดี๋ยวนะพระสงฆ์ก็บอกกับคนบ้านใต้เลยนะแอบยิงเนี่ย
ป้าเอาขาลง
มันหอยจะช่อหอยทำไม
มึงว่า
มันช่อทำไมเงียบปากเลยไม่ไม่เงียบปากเงียบปาก
มึงว่า มึงมาใส่ในบ้านกูทำไมโว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเออมาทำไม
เวัดนี่ พี่โนดมาแล้ว เนี่ยแหละพระสงฆ์จัดการ
อ่ะไปตบหลังให้หน่อยเร็ว ไม่ตบหลังตบหลังก็ปล่อยหน่อยเร็วลงมา
โอ้ไม่ต้องลุกเลยนะ
เฮ้ยเอาเปล่า
เดี๋ยวตำรวจมากันเต็มเลยนะ
เอาเป๋าตังค์ก่อนมาเร็วลุก
มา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 
โอ้ยพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวชีวิตจริงเราจะเกิดนะศักนินรัตดาวาสนาดานในมโนด
มามาได้ท้ายพัฒนาก็ตบให้ เขาทำงานเป็นทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าด่าเป็นอย่างเดียวทำงานก็เป็นคนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเหอะตำรวจก็มากันเยอะ
นางนาง นาง อย่าพูดมาก
มึงอะพูดมาก
นาง
เดี๋ยวนะพี่โนดมากันแล้วใส่ลุงจิต
นาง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 
มากับตำรวจหมดเลย
อ่ะพร้อมยังป้าป้าพร้อมป้าพร้อมยัง แล้วทำไมอยู่ข้างหลังป้าทำไมมันเหม็นวะ
กูก็เหม็นควายมึงอะ
อ่ะตบหลังเลย
จะไปตบเขาทำไมล่ะ
เนี่ยตบแบบนี้
โอ้ยมันต้องมาสอนนะไอ้นี่ตายเร็วเลยนะทำอย่างเงี้ย
อ่ะไปแล้ว
เขาเจ็บเขานะเนี่ย
อ้าว
โอ้โหกูจะบอกพี่โนด
เอาตบ ตบตบ
เดี๋ยวก็เกิดขึ้นกันแล้ว
จะตบไหม
ไม่ตบแล้วนะ
อันนั้นไม่ให้นะ
โอ้ยทำอย่างนี้นะ
ตบไหม
ทำอย่างนี้นะ
ตบไหม
เดี๋ยวตำรวจมากันแล้ว
ตบไหม
ไปตบเขาทำไมเขาเจ็บเขานะ
ตบไหม
ไม่ตบ
อ่าไม่คืน
นะพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดพี่ศักนินมาหมด
ตบไหม
นี่สอนเราอย่างนี้นะทุกคนฟังไว้นะ
ตบไหม ตบไหม ตบไหม
ไม่ตบแล้วพี่
แต่ก็ไม่ได้ตังคืน
พี่ก็อย่าพูดอย่างนี้สิ
อ่า
โอ้ยหนูเขาเจ็บนะน่ะ
ตบไหม
พี่หนูไม่ทำ
ตบไหม
อ่าเดี๋ยวพี่โนดมา
ไม่คืนนะ
ไม่คืนอย่างเงี้ยตายเร็ว
จะเอาไหม
ของฉัน
เอาไหมแล้วตบตบเลย
เอา แล้วมาสอนอย่างนี้ทำไมล่ะ
ตบเลย
โอ้โหทุกคนฟังไว้นะไอ้นี่จะตายเร็วเลยพระสงฆ์บอกกับเรา อุ้ย
ขอโทษขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
นี่จะหงายท้องตะกี้นะนะ
ก็คุณไปผลักเขาทำไมไอ้ทำเพราะคุณไปผลักเงียบปากเลย
โอ้ยแม่ โอ้ย
เงียบปากเงียบปากไอ้เราพูด
ให้มึงตายเร็วตายเร็วตายเร็วเลย พระจะจัดการมาแล้ว
อ่ะปัดหลัง
พระแอบบอกกับเราแล้วนะไอ้คนนี้ไม่ใช่บ้านเธอนะ
ปัดหลังก่อน
เฮ้ย
ปัดเลย
ไม่เย็ด โอ้โหจริงๆนะ
ยุบเป็ดอยู่ไหนไหนยัง ฮะอายุอยู่ไหน เอามาเลยมาเอามาเลย
รอลูกเด็ก
ลุกขึ้นยายลองลุกขึ้น
คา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 งไง
เออ ป้าตบที
โอ้ยไม่มีแรงอย่างนี้แล้วนะ
อ่าแล้วก็ได้ได้ผมตบป้าก็ได้
มึงมาตบกูสิกูจะบอก
ก็ป้าไม่ตบเหรอ
กูจะบอกพี่โน้ตพี่นาย
ป้าไม่ตบเหรอ
พี่ศักดิ์นี่
ไอ้
เอ้ย ชีวิตนี้นะคนมันตายเขาบอกกันแน่เลยเอาพี่
เอาเอาไหมเอาไหมเอาตบก่อนเร็ว
ตบเขาเจ็บนะพี่
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
มันจะสอนอย่างนี้นะ
อ่าลองเอาลองลองดู
ชีวิตจริงเราไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
ลอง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 ก่อน
เดี๋ยวพี่พี่โนดก็จะเกิดขึ้นแล้ว
อย่าพูดพลังให้ตบ
จริงนะไม่สบายใจเลยพระรู้นะ พระก็จะจัดการให้เราแล้ว
เนี่ยป้า เนี่ยป้าเขาไม่เจ็บหรอกลองตบดิ
เจ็บนะเนี่ยแต่ตบแรงอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่าลองป้าตบเองอ่ะป้าตบเองอ่ะ
ไม่ตบแล้วนะเห็นใจเขานะ
อ่ะป้าตบผมก็ได้มา มาอ่ะป้าตบผม
โอ้ยแต่งเรื่องนะ
อ่ะ อ่ะป้าตบผมเลย
เดี๋ยวพี่โนดมาชีวิตจริงจะเกิดไม่ตบแล้วนะ
อ่ะตบดิ ตบ
โอ้ย
ตบเร็ว
โอ้ย
เร็ว
โอ้ย
เป๋าตังค์ไม่ได้หรอก
ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวคนก็มาแอบยิงแล้วพระสงฆ์บอกกับเรา
นะผมไม่คืนป้านะป้าป้าไม่ตบ
ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวทุกคนก็มาเป็นจริงกันหมดในบ้านเนี่ย
อ่ะต่อไปกุ๊กไก่หน่อยต่อไปกุ๊กไก่หน่อย
เจ็บไหมเจ๊
อ่ะตบเลย
มึงมาทำกันอย่างนี้นะกูจะสับเละเลยคืนนี้ พระสงฆ์สั่งให้ให้ทำอย่างนี้
อ่ะป้าตบสิครับ
ไม่ตบที่ข้าง
ครับ
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะนี่ไม่โดนมาแล้ว เหี้ย เนี่ยเขาเจ็บเขานะเนี่ย โอ้ย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
นี่เอาลองตอบดู
ไม่ตบแล้วเนี่ยพี่ตบแรงอย่างนี้นะพระกษัตริย์บน บน วัดแล้ว
อ่ะสรุปเลือดยายติ๋วใช่ไหม โดนท่าไหน
คาง คางใต้คาง
ล้มตรงไหน
ล้มในห้องน้ำ
เลือดยังไม่หยุดเลยค่ะหมอยังไหลอยู่เลยเนี่ย
นั่นน่ะ
ไปเย็บมายัง
ยัง
ไปหาหมอแล้วไม่ใช่เหรอ ไปหาหมอมาแล้ว แต่ย่าบอกคุณใจยายแก้วเดี๋ยวแกไม่รู้แล้ว ป้าตบหน่อย
โอ้โหเห็นเขาเนี่ยโอ้โห
ทำไม
ดูแลเขาเขาเจ็บกันมากนะ
ไม่เจ็บลองตบเอามือมา
พระสงฆ์เขาสอนไว้แล้วนะ
เอามือมา
มาตบมึงนี่มา
อ่ะอ่ะ
เฮ้
เอ
ย้
ยเอ้
ทำกับกูอย่างนี้นะ
ย
โอ้ย ชีวิตจริงนะกูจะคุยทางบ้านกูฟังให้หมดเลยนะ พระสงฆ์สั่งบอกหลายอย่างเลย
ป้าตบหน่อย ป้า
เขาเจ็บเขานะ
เอาลองตบหน่อยทีเดียวคนเดียวลอง ลองเร็ว
ใช้กูอย่างนี้นะกูจะบอกบ้านกูให้หมดทุกคนเลย
มันไปคืนแล้ว
ไม่ได้นะเดี๋ยวตำรวจก็มา
แจกเลย มาแจกคนอื่นเลยเอาแจกไปแล้วแจกแจก
น้องอย่าทำกันอย่างนี้นะบาป เดี๋ยวคนก็มาแอบยิง
เอาตบ จะเอาไหมเอาตบก่อน
เอามา อ่ะ
อ่าเห็นนะเขาไม่เจ็บหรอกบอกแล้ว
โอเค
อ่า พอจะได้ตังค์เอาตบด้วย มาตบคนนู้นตบคนนี้เอา
อืม อืม
อ่าเห็นไหมไม่เป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่โนพี่ดนัยศักนินรู้กันหมด
ไม่มาหรอก
มาสิชีวิตจริงพระสงฆ์บอกกับเรา
อ้าว เอาตานั่งเลย
อืม อืม
อ่ะป้าตบผมไปเนี่ย
<laughs> ให้ตบทำไมล่ะพี่
เอาตบเนี่ยถ้าตบหนักเลยผมกระแทกป้าเอาตบ
เฮ้ยกูจะมีเคาะหัวเลย
อ่ะ อ่ะเอาตบสิ ตบอีก ตบอีก
หนับอยู่นะ
ตบอีกไม่ตบอีก
พอแล้วพี่พอแล้ว มือสั่นเนาะ
ตบอีกแล้ว
พูดอย่างนี้พี่โนดหมอนเนาะ
ตบอีก
เอ้ย
เร็ว
ทำอย่างนี้นะชีวิตจริงก็จะเกิดแล้ว
ตบก่อน อ่ะ
อืม
ตบอีก
โอ้ยจะมา
มาลงตบ
มา
ตบอีก
มานะเดี๋ยวพี่บ้านบ้านเราจะมากันหมดแล้ว
เอาตบอีก
โอ้ย ทำอย่างนี้นะ
ตบ เอาตบ
พระกำลังทำพิธีก่อนแล้ว
เอาตบก่อน
โอ้ย นี่
ตบอีก ตบอีก
มา
ไปตบดักไปแล้ว
อ้าวอ้าว
อืม มันไม่คืน
คืนสิพี่
ไม่คุณเล่นตบฉันหนักจะไม่คืน
อ้าวพอเวลาตบเบาก็ลุกขึ้นให้หนัก เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมา
มาเรามาเคลียร์ก่อน
ฮะ
จะถกกางเกงทำไมล่ะ
นั่งนี่นั่งนี่ นั่งตรงนี้
ถกเขาขาอ่อน
อืม
มานั่งนี้
นั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้
เดี๋ยวพี่โนดมาจริงแล้วนะพระสงฆ์สั่งการแล้วนะในบ้านเนี้ย เจ๊จุกเจ้าวัฒนาดาในยมโนด
วิธีการลด
พระสงฆ์เสกแล้ว
แค่เอาป้ารัตนามาอยู่ด้วยเดือนเดียวรับประกันว่าน้ำหนักคุณลดแน่นอนเพราะป้ารัตนาเนี่ยแกจะแย่งกินของเราทุกอย่างจนเราอดตาย ทำไมป้า ป้า บอก เอฟ ซี ด้วย
บอกอะไรอะ
ร้อนไหมถามด้วย
ไม่ร้อนนะบ้านเราดีเสมอ
ไม่ป้าถาม เอฟ ซี ว่าร้อนไหม
ไปถามเขาทำไมกูไม่รู้จักเลยนะ จากในรัตดาวาสนา
เงียบก่อนได้ไหม
มากันแล้วนะ
ไหนไหนมนุษย์เนี่ย
มึงในชีวิตจริงนะบ้านกูนะ
เงียบปากก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ นี่กูจะบอกพี่โนดเลยนะ
จะบอกพี่โนดเหมือนกัน
เออพี่โนดเขาไม่ฟังมึงหรอก
พี่โนดเขาฟังช้าก็ไปฟังแก
เนี่ยชีวิตจริงนะพระสงฆ์
ชีวิตจริงแกไม่มี
เนี่ยมาสะกิดเรา
อาตกิจที่ไหน
ทำอย่างนี้นะกูจะบอกคนให้หมดเลยนะ
บอกว่าไง
เขาจะแอบยิงเขาบอกงี้
เอามา
เอา
เอาคืนไป
จ้ะ
ไม่ให้แล้ว
พี่
เดี๋ยวยิ้มร้อยนะ ยิ้มขอยิ้มตังค์นี้ร้อยนะ
พี่จะไปหนูไม่น้อยมาก
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
อย่าไป
เดี๋ยวยิ้มก่อน
อ่าเดี๋ยวพี่โนนมายิงนะ
นี่ฮะผมจะเอายิ้มตังค์พัฒนาในกระเป๋าสักร้อยหนึ่งนี่ฮะ ผมยิ้มก่อนนะเนี่ยยิ้มก่อน
พูดอย่างนี้นะพระสงฆ์ก็จะ
ยิ้มก่อน
แอบยิงเลยนะ
ขอยิ้มก่อน
คนบ้านใต้บอกจะมารวมตัวกันแล้ว
ขอยิ้มก่อนนะ
พี่อย่าไปเลยนะหนูมีน้อย
เอาเอามาแล้วเอาคืนเป๋าตังค์อยู่นี่
โอ้ยเอาไปนะนะ เดี๋ยวคนก็มาแอบยิงคนนี้ พระสงฆ์สั่งเราไว้หมดเลย
ไปกินหนมไหมผมมีตังค์แล้ว
ก็ตังค์เราเนี่ย
ก็ป้าเลี้ยงผมไม่ได้เหรอ
พี่ก็มีแล้วเนี่ย
ก็เนี่ยมีร้อยเดียวป้าของป้าเอาไปเลี้ยงผมได้ไหม
โอ้ยพูดอย่างนี้นะ ชีวิตจริงในบ้านนะ พระสงฆ์พวกเรารัตนาเป็นคนดีนะมาโนดด้วยนะผมคุยกันแล้ว
เอฟ ซี ผมเอาตังค์ป้ารัตนามาหนึ่งร้อยแล้วผมจะให้แกไปเลี้ยงข้าวผมร้อยเนี่ยแกจะไม่ไปป้าไปกินข้าวผมผมเลี้ยง
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะพระสงฆ์เอามือจับเลยอะ
ก็ตังค์ป้าแหละซื้อให้ผมกิน
เฮ้ยกูไม่ซื้อมึงแดกหรอก
นะนะได้ปะ
อุ้ย
เนี่ยเอามาละ
เดี๋ยวเจ๊จุกเจ้าหนา
ไม่ก็ป้ามีตังค์เนี่ยป้าเลี้ยงผมมึงดิ
โอ้โหมีน้อยนี่เนี่ยมันหยิบของเราไปเนี่ย
ก็ป้าไปเลี้ยงผมไง
เขาจะเลี้ยงเรา
ป้า
ไม่สบายใจเลยนะกูชีวิตจริงกูจะบอกพ่อแม่พี่น้องหมดเลย
ก็ตังค์ป้าเลี้ยงผมไง
นี่ไม่ใช่ชีวิตจริงเลยนะ
เอาไงจะเลี้ยงไหม
ไม่ไม่ไม่ยังไม่เลี้ยงใครหรอกนั้นตังค์เรามีน้อยมาก
ก็มีร้อยเนี่ยคนละห้าสิบไง
เดี๋ยวตำรวจมากัน
เอาไงป้า
นี่แล้วพระจะจัดสรรให้เราแล้ว
ป้าเอาไง
เนี่ยเสียงรถ
ป้าเอาไงล่ะ เขานอนอยู่ไหนแบบ นอนไปอย่างไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ป้าเอาไงผมได้ตังค์มาร้อยหนึ่งป้าตนาจะเลี้ยงทุกคนจะกินอะไรบอกมาเลย
ไม่ได้เลี้ยงเลยนะไม่ได้พูดเลยนะเรามีน้อยนะ
อ่าทุกคนจะกินอะไรบอกมาเดี๋ยวรัตนาเลี้ยง
ชีวิตไอ้นี่นะเดี๋ยวก็มีคนมาแอบยิง
อาป้าอาป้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 าถือไว้ก่อน
อืม
อย่าเอาเก็บมาเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวผม ไป ผมให้ไปแล้วไปเลี้ยงผมด้วยร้อยร้อยเนี้ยเฮ้ย เลี้ยงเอาไปไหนอะ
เก็บก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ไม่ต้องเก็บเอามาให้ผมคนนี้
โอ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่โดนมานะ จากนินรัตดาวัฒน
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วกวนนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย โอ้ย มึงนะทำกูอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะมาแอบยิงเนี่ย
ใครยิง
ได้
กี่นาทีแล้ว
คนแถวนี้ก็พูดกับเราเยอะเลย
สาม คนในดูย้อนหลังเยอะฝากกดแชร์นะครับสนใจผลิตภัณฑ์ดรพีเข้าไปในเพจหมอปลาปลาปองนะ
นี่เสียงอย่างเงี้ยพี่ดีมาก
ตอนนี้ใครเราเปิดรับสมัครเซลล์ฟรีแลนซ์ทั่วประเทศเฉพาะในและในกรุงเทพกับเขตปริมณฑลเราเปิดสาขาอีกตั้งหลายสาขานะครับสนใจ inbox เข้ามาในเพจเลยนะครับ เดี๋ยวพอดีไม่ยาก เข้าใจยัง
เอ้ยดี